ค่ะมาดูลักษณะของแผนภูมิรูปภาพนะคะ แผนภูมิรูปภาพคือแผนภูมิที่ใช้รูปภาพแทนจำนวนข้อมูลที่นำเสนอ เช่น แผนภูมิรูปภาพคน รูปภาพคน1คน แสดงประชากรที่นำเสนอ1ล้านคนนะคะ การเขียนแทนแผนภูมิรูปภาพเนี่ยอาจกำหนดให้รูปภาพ1รูปแทนจำนวนสิ่งของ1หน่วยหรือหลายหน่วยก็ได้นะคะ รูป1รูปอาจจะแทนคน10คน หรือรูป1รูปอาจจะแทนคน5คนก็แล้วแต่เราจะกำหนดได้เลยนะคะ แต่ละรูปเนี่ยต้องมีขนาดเป็นไงคะ เท่ากันเสมอนะคะ ขั้นตอนการเขียนแผนภูมิรูปภาพนะคะ ข้อ1คืออ่านข้อมูลที่ได้มาให้เข้าใจนะคะ ข้อ2พิจารณาว่าจะต้องวาดรูปภาพอะไรบ้างนะคะ โดยรูปที่วาดนั้นต้องเป็นเรื่องเดียวกับข้อมูลที่ได้มานะคะ ข้อ3กำหนดเงื่อนไขว่าให้รูปภาพ1รูปเนี่ยแทนจำนวนสิ่งของนั้นจำนวนเท่าใดนะคะ ต่อไปข้อ4ก็คือพิจารณาว่าต้องวาดรูปกี่รูปแทนจำนวนสิ่งของแต่ละชนิดนะคะ ข้อ5เริ่มเขียนแผนภูมิรูปภาพนะคะ ข้อ6รูปภาพที่วาดนั้นจะต้องมีขนาดเป็นไงกันคะ เท่ากันทุกรูปนะคะมาดูตัวอย่างแผนภูมิรูปภาพกันค่ะ นี่นะคะ ตัวอย่างแผนภูมิรูปภาพนะคะ แผนภูมิรูปภาพเนี่ยจะใช้ภาพหรือสัญลักษณ์แทนสิ่งที่ต้องการนำเสนอนะคะ จากตัวอย่างแผนภูมิรูปภาพที่แสดงให้เห็นถึงการแจกแจงของจำนวนนักศึกษาในแต่ละสาขาวิชานะคะสังเกตไหมคะ ด้านขวามือนี้นะคะ คน1คนจะแทนจำนวน10คนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสาขาบัญชีมีคนกี่คนคะ2คนแทนด้วยจำนวนกี่คนคะ20คนใช่ไหมคะ สาขาพัฒนาชุมชนมีคน3คนจะแทนด้วยจำนวนคน30คนใช่ไหมคะ คือ1คนเท่ากับ10 20 30คน ต่อไปสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจแทนด้วยรูปคนกี่คนคะ1 2 3 4 5 5คน แสดงว่าสาขาธุรกิจมีทั้งหมด50คน สาขาปฐมวัยรูปคน6รูปนะคะ ก็คือเท่ากับ60คนนะคะ ค่ะมาดูการอ่านแผนภูมิรูปภาพนะคะ แผนภูมิรูปภาพคือการเขียนแผนภาพแสดงจำนวนของสิ่งของโดยใช้รูปภาพที่เหมือนกัน และมีขนาดเท่ากันนะคะ ส่วนประกอบของแผนภูมิรูปภาพมีกี่ส่วนคะ3ส่วนคือชื่อแผนภูมิ ตัวแผนภูมิ แล้วก็ข้อกำหนดว่ารูปภาพ1รูปเนี่ยแทนจำนวนสิ่งของต่างๆเป็นเท่าไหร่นะคะ อย่างเช่น1หน่วย แทนจำนวน2หน่วยหรือ10หน่วยหรือ20หน่วยนะคะ อย่างข้อนี้ก็คือคน1คนแทนจำนวน10คนนะคะ